สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆนะคะ วิดีโอนี้นะคะก็จะเป็นการฝึกเด็กๆนะคะ ผสมคำสระอือ เดี๋ยวเรามาหัดอ่านกันนะคะ มันก็เหมือนเดิมนะคะ ที่ผ่านมาเราก็ทำสระอะไปแล้ว สระอิ สระอี สระอึ สระอือนะคะ วันนี้นะคะเราจะลองมาดูนะคะว่าสระอือก็จะอ่านออกเสียงอย่างไรบ้างนะคะ ลองมาดูกันเลยค่ะ กอไก่กอ ผสมกับสระอือ กออือกือ คอควายคอ ผสมกับสระอือ คออือคือ งองูงอ ผสมกับสระอือ งออืองือ จอจานจอ ผสมกับสระอือ จออือจือ ดอเด็กดอ ผสมกับสระอือ ดออือดือ ตอเต่าตอ ผสมกับสระอือ ตออือตือ ถอถุงถอ ผสมกับสระอือ ถออือถือ ทอทหารทอ ผสมกับสระอือ ทออือทือ บอใบไม้บอ ผสมกับสระอือ บออือบือ ปอปลาปอ ผสมกับสระอือ ปออือปือ พอพานพอ ผสมกับสระอือ พออือพือ ยอยักษ์ยอ ผสมกับสระอือ ยออือยือ รอเรือรอ ผสมกับสระอือ รออือรือ วอแหวนวอ ผสมกับสระอือ วอ อือ วือ สอเสือสอ ผสมกับสระอือ สอ อือ สือ ออ่างอ ผสมกับสระอือ อ อือ อือ ฮอนกฮูกฮอ ผสมกับสระอือ ฮอ อือ ฮือ ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะสำหรับการสอนอ่านสระ การสอนผสมคำสระอือนะคะ ผู้ปกครองจะเห็นว่า3วิดีโอที่ผ่านมาสระอึ สระอึ สระอือนะคะ ครูจะไม่ใช้ตัวเขาเรียกอะไร ตัวพยัญชนะเข้าไปร่วมด้วยนะคะ อย่างเช่นกออือกือ ปกติเราจะเขียนกอไก่สระอือแล้วก็ออ่างนะคะ แต่เพื่อที่จะให้เด็กๆนะคะเขาจำได้ง่ายขึ้น โดยที่เราจะไม่เอาตัวพยัญชนะตัวอื่นนะคะ เข้าไปผสมด้วย วิธีนี้ก็จะสามารถทำให้เด็กจำคำและสระ การผสมคำและสระได้ง่ายขึ้นนะคะ เดี๋ยวพอเขาถึงวัยอายุที่มากขึ้น เขาก็จะสามารถดึงคำมาผสม เวลาที่คุณครูป.1 สอนอย่างเงี้ย เขาก็จะดึงคำมาผสมได้ง่ายขึ้นนะคะ วันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ